Test เสียง test test ตอนนี้นะครับก็ อยู่ในห้างบิ๊กซี มาทำธุระครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็กลับครับ ตอนนี้กลับมาใส่ท่อเดิมแล้วนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่ามันหนวกหูครับ <laughs> ขี่ไปขี่มาก็เบื่อก็เปลี่ยนคืนครับ ขี่เดิมๆเบื่อเดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่อีกครับ <laughs> เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาฮะ นี่แหละ คือความสนุกของการอะไรล่ะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ว่าเขาเรียกคือ ด้วยส่วนตัวผมเองนะผมเป็นคนชอบ แบบ ทำตามใจเนาะจริงๆใครๆก็น่าจะชอบทำตามใจแหละ ทีนี้ก็ บางทีเราก็ เงียบๆเหงาๆเราก็อยากใส่ท่อที่มัน เกิดกระทึกคึกโครมขึ้นมาบ้างนะครับ ก็ใส่ครับ เสียงมันไม่เพราะก็ทำให้มันโอเคนะครับแรงมันไม่ได้ก็ทำให้มันดีที่สุดเนาะ อันนี้ก็คือความคิดผมแบบนี้นะผมคิดง่ายๆนะครับ เบื่อก็ถอดครับเปลี่ยนคืน <laughs> ก็ไม่ได้อะไรมากมาย เรามีเครื่องไม้เครื่องมือครับ ผมมีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่บ้านผมก็ดัดแปลงประยุกต์ทำครับ ทำตามความพึงพอใจเลยนะฮะ อย่างวันนี้ครับวันนี้ก็อากาศ ครึ้มครึ้มเนาะ ครึ้มครึ้มก็ขี่รถเล่นครับ ขี่รถเล่น เย็นๆนะครับขับแค่นี้แหละฮะ60-70นะ สบายๆเย็นๆครับ ออกมาดู บ้านเมืองเป็นยังไงบ้างนะฮะ <laughs> เพราะว่าทำงานนะครับทำแต่งานนะอุดอู้อยู่ในบ้านนะครับ มันก็น่าเบื่อเนาะ ก็ออกมาดู ผู้คนบ้างนะครับ เอ๊ะทำไมมีไฟ รถทางหลวงตำรวจทางหลวง ไม่รู้ไปไหนกันมาเหมือนกัน ก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรเหมือนกันครับ หลังๆมาก็ ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยเท่าไหร่เนาะเพราะว่า มัน ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ มันเริ่มตื้อๆตันๆนะ จะทำคอนเทนต์แนวไหนดีก็ ไม่ได้ทำ <laughs> มันคิดไม่ออกครับไม่รู้จะทำอะไรบ่อยครั้งนะ ที่ผม ขี่รถออกมานะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้คือบันทึกวิดีโอไว้นะ แต่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาพูด อยู่บ้านก็ไม่รู้จะซ่อมอะไรครับ <laughs> วันนี้มันก็จะเป็นครึ้มๆแบบนี้แหละนะฮะ อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์แล้วครับ จับกล้องมา จับรถ ขี่ไป ขี่ไปขี่มา ก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันครับขี่ไปขี่มามันเป็นภาพที่เคยชินภาพที่คุ้นตาเนาะเนี่ยอย่างบรรยากาศก็ ตอนนี้ก็ไถนากันอยู่ จะไปเที่ยวก็ ช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยสะดวกครับกลางคืนมันก็เดินทางยังไม่ได้อยู่ เดี๋ยวก็ติดเคอร์ฟิวอีกเดี๋ยวก็หาที่พักไม่ได้อีก อุทยานก็ บางที่ก็เปิดบางที่ก็ยังไม่เปิดนะครับ ก็เลย มันไม่น่าเที่ยวหรอกครับช่วงนี้นะ มันยังไม่อยู่ในสถานการณ์ปกติ ส่วนเรื่อง ซ่อมเรื่องตกแต่งก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะครับ ที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาค่อนข้างจะเยอะก็ส่วนมากก็จะเป็น ปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถ CBR 150 นะครับ ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ ไม่มี CBR 150 แล้วบางอาการผมก็อธิบายได้นะครับ แต่บางอาการก็คือ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเพราะว่าเราไม่มีรถแล้วเราไม่มีอะไรให้ทดลองนะครับ ก็ไม่อยากบ่นหรอกนะครับแต่ว่าจริงๆมันตันสักพักหนึ่งแล้วล่ะผมเริ่มคิดอะไรไม่ออกสัก2 เดือนแล้วล่ะนะครับ ตั้งแต่เอา CB 500ไปคืนเพื่อนแล้ว นะ ตั้งแต่ตอนนั้นแหละนะครับมันเริ่มตันแล้วมันเริ่มคิดอะไรไม่ค่อยออก เพราะว่าที่แรกว่าจะเอา CB 500มาทำนู่นนี่นั่นก็ สุดท้ายก็ไม่ไปไม่มาครับ ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาลงของผมเลยก็ว่าได้นะ แต่ว่าผมยังโชคดีนิดนึงนะครับก็คือยังมี ผมทำคลิปไว้เยอะไง ก็เลยยังพอได้รับอานิสงส์ จากคลิปเก่าๆนะครับ ผมก็คิดเหมือนกันนะบางทีก็แบบว่าอยากซื้อ CBR 150 กลับมาไว้เอาไว้ใช้เอาไว้ พอเรารู้ปัญหาเราก็จะแก้ไขเนาะ ทำนั่นทำนี่นะครับ แต่ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งก็มันผ่านไปแล้วเนาะ ถึงผมจะซื้อมาใส่ซื้อมาใช้เนาะเอามาแต่งมันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับเพราะว่าเวลามันผ่านไปแล้ว ก็เป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวนี้ คิดอะไรไม่ค่อยออกนะครับ ก็คิดไม่ออกงาน DIY ก็เลยไม่ค่อยออกครับ ตอนนี้ก็เงียบๆเนาะ เพราะว่าผมใส่ท่อเดิมครับ CRF ใส่ท่อเดิมแล้ว เพราะว่าขี่ไปขี่มารู้สึกมันเสียงดังอะ <laughs> เสียงน่ารำคาญมากเลย ขี่ไปมันดัง แบบถ้าเราขี่ประจำเนาะมันก็อึกระทึกคึกโครม ก็เริ่มรำคาญตัวเองครับ ก็เปลี่ยนใส่ท่อ ท่อเดิมครับ ก็สบายหูขึ้นมาหน่อยนะฮะ แต่ว่าก็ไม่แน่เหมือนกันครับ เบื่อเงียบๆก็อาจจะเอาเสียงดังมาใส่เหมือนเดิมครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาฮะ <laughs> ก็เหลืออยู่อย่างเดียวนี่แหละครับที่มันสนุกทำอะไรเบื่อๆแล้วก็เปลี่ยนกลับไปกลับมานี่แหละครับเปลี่ยนคืนเนาะ บางอย่างเราทำบ่อยครับทำบ่อย มันจนกลายเป็นเรื่องเคยชินพอเราเคยชินแล้วมันก็ เป็นเรื่องที่ไม่สนุกเท่าไหร่อะ มันหมดสนุกครับไม่ใช่ไม่สนุกหรอก